สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้วันที่ห้านะคะ เดือนกันยายนนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้เรานะคะ ทุกคนจะมาทำนายนะคะ พยากรณ์เกี่ยวกับนะคะ อ่า ราศีนะคะ ทุกคนหรือว่าชะตานะคะของปีละกานะคะ ทุกคนของปีละกาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับที่ท่านที่เกิดนะคะ ปีละกานะคะ ทุกคนนะคะ ปีละกานะคะ ทุกคนแล้วก็นะคะในการทำนายทายทักนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เป็นการพยากรณ์นะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็นะคะบังออนได้จัดทำลงนะคะ ทุกคนนะคะนะคะ เป็นคนนะคะ คนไหนที่เกิดนะคะปีละกานะคะ ก็ฟังสักนิดนะคะ ทุกคนไม่มากไม่มายนะคะ แค่สี่นาทีนะคะ ทุกคนนะคะ คนที่เกิดปีละกานะคะ คือธาตุเหล็กนะคะ ทุกคนธาตุเหล็กนะคะสำหรับท่านในเมื่อนะคะ เล็กนะคะจะลำบากอาอาอาภัพนะคะพลาดพรากจากที่อยู่จากพี่น้องนะคะ ทุกคนจากพี่น้องนะคะ จะไปตั้งถิ่นฐานนะคะ อยู่บนทางไกลนะคะ ทุกคนนะคะ อาจจะมีนะคะที่ที่ที่ต้นอ่าตนไม่ได้ไปเกิดนะคะ ทุกคนแต่ท่านจะมีอำนาจวาสนานะคะ ทุกคนแล้วก็ทำเกียรติยศชื่อเสียงชื่อเสียงนะคะ มาสู่วงตระกูลนะคะ ทุกคนนะคะ ท่านเป็นคนใจบุญนะคะสุนทานนะคะ ท่านถ้าท่านเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ท่านจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ทุกคนนะคะ มากๆทางกามารมณ์นะคะ หลงไหลนะคะ ทุกคนในหมกมุ่นในเรื่องเพศนะคะ ทุกคนนะคะ คนปีละกานะคะ เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ แต่นะคะทุกคนนะคะ ปีละกานะคะ แล้วก็จะมีคู่ครองที่มีตำแหน่งหน้าที่ทางการงานดีนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ท่านอยู่นะคะ ทุกคนนะคะอาจไม่เอื้ออำนวยนะคะ ทุกคนอาจจะเป็นตรงที่อับที่พูดง่ายๆว่าเป็นที่อับนะคะ ที่อัปมงคลหน่อยนึง แล้วก็บางท่านที่ท่านที่อยู่นะคะ ก็อาจจะไม่ถูกฮวงจุ้ยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็นะคะชะตาของตนเองนะคะ ท่านจะมีอ่าอ่ามากใหญ่ไฟสูงนะคะ ทุกคนนะคะ อ่าอย่าลืมนะคะว่าบางออนติ๊กนิดนึงนะคะ คนปีละกานะคะ มักจะมีไฟนะคะ อยู่ใต้ที่ลับจริงหรือไม่นะคะ ทุกคนนะคะบางออนอ่าอันนี้ถามนะคะว่าเป็นคลิปที่บางออนถามขึ้นมาโดยตรงนะคะว่า คนมีปีละกานะคะ ทุกคนนะคะ จะมีไฝในที่ลับหรือไม่นะคะ ทุกคนถ้าคนไหนมีไฝในที่ลับนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนก็นะคะ ก็ถ้ามันมีอยู่ตรงที่ปากนะคะ ทุกคนผู้หญิงนะนะคะ ทุกคนถ้ามีอยู่ตรงที่ปากนะคะ ให้ไปแก้ซะนะคะ ทุกคนนะคะ อันดับแรกนะคะ ข้อแก้นะคะ ทุกคนนะคะไม่ต้องไปติดทอง ไม่ต้องไปตัดอะไรออกทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนนะคะ ให้เอานะคะผ้าถุงนะคะลอดนะคะอ่าก้มกัดกันกั้นใจสักนิดหนึ่งนะคะ ทุกคนกั้นใจสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าคนไหนมีไฝนะคะในที่ลับนะคะ ในที่ลับนะคะคนปีละกานะคะ ทุกคนนะคะอ่าบางออน นะคะบอกว่าคนปีระกาเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็ให้ปฏิบัติหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทุกคนนะคะ ถ้าสมมติว่าผู้หญิงกับผู้ชายมีตรงเดียวกันจะไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนนะคะ ปีระกานะคะ ทุกคน เป็นปีระกานะคะ อ่าสมมติว่าไฝนะคะอ่าอันนี้เราขึ้นมาเลยถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ มีไฝตรงที่รับนะคะ บริเวณปากมดลูกนะคะ ทุกคนนะคะ บริเวณปากมดลูกนะคะ ก็นะคะทุกคนนะคะอ่าให้เอาผ้าถุงนะคะ ทุกคนให้เอาผ้าถุงนะคะ วิธีแก้นะคะ ให้เอาผ้าถุงนะคะลอดอ่าวางขากั้นใจครั้งหนึ่งลอดวางขาแล้วก็นะคะ เอาอ่าลูดใส่หัวตัวเองนะคะ ทุกคนนะคะ เอาผ้าถุงคลุมหัว เอาผ้าถุงเงยออกนะคะ ทุกคนนะคะ วิธีแก้นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ทุกคนถ้าเป็นผู้หญิงมีนะคะไฝกับผู้ชายมีไฝตรงที่รับนะคะ ทุกคนนะคะ ผู้หญิงมีไฝตรงที่รับ และผู้ชายมีไฝตรงที่รับนะคะ